สวัสดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้ครับคนค้นพระนะครับ อี พี พิเศษครับ อี พี ที่ สี่ร้อยสามสิบสอง นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ รายการละสองร้อยบาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ องค์แรกครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อมาหมายเลขสองนะครับเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นพระผงวัดคูสลอดนะครับ หลวงพ่อปานปลุกเสกนะหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับ หลวงปู่สุขนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ ด้านหลังเป็นยันนะครับหมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ จอบหลวงพ่อเงินนะครับปีหนึ่งห้านะครับไม่ตัดปีกนะครับ หมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นหลวงปู่ชอบนะครับ ปีสองหกนะครับ เหรียญหลวงปู่ชอบปีสองหกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขแปดก็เป็นหลวงพ่อเงินครับเป็นจอบใหญ่นะครับสภาพใช้นะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นเนื้อทองผสมครับหมายเลขเก้านะครับ หมายเลขสิบก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินสภาพชัยนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ หมายเลขสิบเอ็ดครับเป็น ลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินนะครับ เป็นพิมพ์ทรงครุฑนะครับอุดผงด้านบนนะครับ สิบสามเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อธรรมจักรนะครับเนื้อทองผสมนะครับ สิบสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่รอดนะครับพระครูรอดนะครับ เหรียญพระครูรอดหลวงปู่รอดนะครับวัดบางน้ำวนนะครับไม่ตัดปีกนะครับ เป็นเหรียญอัลปาก้านะครับ สิบห้านะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับ สิบหกนะครับเป็น เตารีดหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆพัดนะครับ สิบเจ็ดนะครับ เป็นพระกิ่งนะครับหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับปีสิบเอ็ดนะครับ พระกิ่งบุญบารมีนะครับปีสิบเอ็ดนะครับ สิบแปดนะครับเป็นซุ้มกอเนื้อดินเลี่ยมเก่านะครับ สิบเก้านะครับ เป็นพระวัดปากน้ำนะครับรุ่นพิเศษนะครับ รุ่นสี่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ เลี่ยมเก่านะครับ ยี่สิบนะครับ เป็นพระเนื้อชินนะครับเป็น ซุ้ม คล้ายๆซุ้มระฆังนะครับ เป็นพระเนื้อชินนะครับเป็นพระกุนะครับยี่สิบนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพระชัย ท่านเจ้ามานะครับ พระชัยหล่อท่านเจ้ามานะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขยี่สิบสองนะเป็นพระปิดตานะครับ หลังยันนะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ หมายเลขยี่สิบสามนะเป็นซุ้มกอเนื้อดินครับ เป็นเนื้อดินสีขาวนะครับ หมายเลขยี่สิบสี่นะเป็นพระปิดตาเก่านะครับ เนื้อโลหะนะครับ สภาพสวยนะครับ ยันชัดเจนเลยนะครับ ยี่ห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับปีสามแปดนะครับ เป็นเหรียญ ธงชาตินะครับกระไหลทองนะครับลงยานะครับปีสามแปดนะครับ พ่อเกษมนะครับพร้อมกล่องเลยนะครับ ยี่หกนะครับเป็นเหรียญเป็นพระกิ่งนะครับกิ่งนเรศวรนะครับปีสามเก้านะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ โค้ดนะครับอุดกิ่งนะครับ กิ่งนเรศวรปีสามเก้านะครับเนื้อนวะนะครับ รายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ สำหรับ อี พี นี้ขอจบไปนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ